ผู้ที่ตามช่องบุญศรีเดชากร Official ครับแล้วก็ช่องโจ้ประเสริฐทรัพย์ครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมอ่าขุนเข่าทะเลข้างสองครับมื้อนี้ร่วมเป็นพิธีกรคู่นะครับมื้อนี้กับน้องโจ้ครับมื้อนี้สิมาในรายการรายการมวยที่น่าสนใจอีกรายการหนึ่งถือว่าเป็นรายการที่ส่งท้ายปีเก่าเลยส่งท้ายปีเก่าเป็นรายการใหญ่เลยอยู่บุรีรัมย์
มือโอ้นี่มือไทยดิไอ้
อยู่บุรีรัมย์ <coughs> บ่แม่นรายการรายการมันเป็นรายการใหญ่จังซี่นะรายการใหญ่แบบว่าส่งท้ายปีเก่าจังซี่นะเพราะว่าเดือนนี้ก็เดือนพฤศจิกาแล้วก็เดือนหน้าก็ธันวาแล้วก็สิท้ายปีเนาะ
อ๋อ ครับ
มีเขาบอกว่ามีอ่าหลายๆท่านอาจสิรู้จักไปแล้วว่ารายการนี้นี่มีหาคู่เอกเลยหาคู่เอกหลักๆมันเอาไปที่น่าติดตามเลยเบิ่งเบิ่งคู่แรกนะเออแต่ว่ารายการนี้ครับ ถ่ายทอดทางช่อง อมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่องสามสิบสี่น้ำพร้อมครับ
อ๋อ
ถ่ายทอดสด สนามกีฬากลาง จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับตั้งแต่ห้าโมงแลงเป็นต้นไปคู่แรกมีไผเนี่ยก็มี ช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยครับ เจอกับคมตักไฟเตอร์มวยไทยพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ ประสาททรัพย์มักคู่ใดคู่เนี่ย
โอ้คนนี้หนาเมืองเลยดิ
แม่นบ่ช่อฟ้ากันนักเนาะมาช่อนาช่อฟ้ากันนักเลย
อ่าชอบ ผมมักของมวยบูเนาะมักมวยบูแล้วมักชอบฟ้านะ
โอ้ยมักคือกันมักคือกันท่านผู้ชมมักคู่ใดครับคู่นี่ส่วนตัวพิธีกรสองคนเนี่ยโอ้คนมารายการนี่มักช่อฟ้าครับเป็นไหนที่ฟันธงนี่ธงหักบ่คู่นี่
อ่า
ตามไปคู่สองครับโจ้ครับน้องโจ้ครับคู่ใดครับคู่สอง พลาดบ่ได้เลย
อ๋อ
คู่สองนี่แสงมณีครับ
สอง
แสงมณีสอกาแฟมวยไทยพบกับตะเภาแก้วสิงห์มาวินพิกัดเท่าใดฮู้วะร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์
คู่นี่ อื
ร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์มักไผคู่นี่
ม มักกระดูกครับกระดูกกระเดี่ยวมักไปแสงมานี่ครับ
อืม มักแสงมณีโอ้ยแต่ว่า ส่วนโตผมนี่ส่วนโตผมมักแตกมักแตกต่างเพราะผมมองว่าแสงมณีโรยลาไปแล้วเออมักของสดมักของสดของใหญ่ของยาว <laughs> เล่นเมียตัวเล่นมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่าคุณสมิงขาวว่าไป <laughs> กลับไปปลอดภัยหัวไม่แตกคู่สามครับเป็นทางศึกทางสายครับ เพชรดำเพชรยินดีอาคาเดมี่ครับพบกับเจ้าแบทแมนครับเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขครับร้อยสามสิบห้าปอนด์อ่า ไฟสุดท้ายนี่นะไฟสุดท้ายนี่นะเหนือธรณีนี่ชกช่องเจ็ดคู่เอกเด้ คว้าเสือสามารถว่าซั่นเสือเข้าซ้ายบ่ได้ได้เสือสามารถ <laughs> พิกัดร้อยสามสิบห้าปอนด์ มักผู้ใดคู่นี่เสือซับ
คุยมักแบ็กแมนครับ
มักแบทแมน
แมนครับ
อ้าวต้องบอกเหตุผลด้วยต้องบอกเหตุผลด้วยบอกท่านผู้ชม
เพชรดำช่วงหลังถือบ่ค่อยได้ไม่ได้แล้วก็ใจก็บ่ค่อยมั่นคงนะครับ
เออ อืม แต่มองว่า
บ่บ่คือเก่านะผมเบิ่งแล้วมันถือก็มีสะดุ้งมี
แต่อืมอืมอืมมีเหตุผลท่านผู้ชมเป็นไงครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าเหนือธรณีเนี่ยเก่งแต่อยู่ช่องเจ็ด <laughs> อย่าว่าสั้นว่าสินะผมผม <laughs> ตรงไปตรงมาจังหน่อยผมมาเก่งแต่ช่องเจ็ดลองออกมาข้างนอกเบิ่งเป็นได เพชรดำก็ยังมีแข้งมีหยังนะเรารู้สึกว่าเจอมวยแบบเกรด ขึ้นมาดีกว่านะแต่ออกแข้งออกยังสิเป็นไดก็ติดตามเบิ่งอ่ะคู่ที่สี่ครับคู่ที่สี่นี่เอาบานคู่นี้ให้ไล่เลยชิงแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เวทีราชดำเนินครับ ระหว่างซ้ายอุกาบาตครับกุหลาบดำสจเปียกอุทัยครับ พบกับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะครับ เตี้ยล่ำมะขามข้อเดียวครับ อดีตดาวดัง
โอ้คู่นี้นี่
เป็นยังไงคุณ
คู่นี้นี่วิจารณ์ยากเลยสูสีครับสูสี
เบียดเลยมันบ่เบียดมันบ่
แมนครับมันก็อยู่ในช่วงยอดเหล็กเพชรโรยลงมาแน่จักหน่อย
อ่า กุหลาบดำนัก
จังหวัดดำนัก
มีนับมีนอกบ่คู่นี่ไป
มีมีมีผมว่ามี
มีมีนอกดาวพร้อมมันบ่มี
ครับ
<laughs> มีวิ่งวิ่งพร้อม <laughs> คู่นี่ก็
ผมมักไปที่
เอาฟันธงมึงดู
ยอดเหล็กเพชรครับ
ยอดเหล็กเพชรอ่ายังเชื่อมันลูกเตะขามันบ่
มักลูกเตะขามัก ใจก็สิ
PRASERTSAP อย่าลืมนะว่าเตะกับต่อยมันเข่าทางกันพอดีเลย
แมนแมนครับใส่กับใส่ละ
<laughs> แม่นบ่ นั่นละคันผู้ใดออกก้อนได้เปรียบคู่นี่ครับล้นนี่ล้มน้ำกันว่าล้มไปคนละข้างเลยนับกรรมการนับสองข้างเลย
ใส่กับใส่
<laughs> อาจจะอาจจะเห็น
แต่ว่ากุหลาบดำใหญ่
ไงแท้
แต่ว่ายอดเหล็กเพชรก็บ่เคยได้เปรียบผู้ใดดอก
ยอดเหล็กเพชรเคยได้เปรียบไพ่บอกแต่หน่อยซกมาได้ เอาเลยคู่สุดท้ายครับคู่สุดท้ายคู่สุดท้ายคู่สุดท้ายแบบนี่ร้อยสามสิบห้าปอนด์ เสกสรรอขวัญเมืองครับคนไม่ยอมคนครับพบกับเกิดเก่าครับธนนชัยแฟร์เทคครับ
ไม่ยอมกัน
คู่นี้โอ้ใส่กันอยู่อ้อมหน่อยเนาะ
อ้อมน้อย
สุดก่อนเออเห็นว่าโอ้แตกเลย แตกนะคู่นี้เป็นยังไงครับ
ทั้งคู่ละถือถือว่าได้แต่
<laughs> ช่วงลอยล่าช่วงลอยล่า
ช่องโรยไล่ถือถือว่าได้ทั้งคู่ละ
อ่า มีขาขึ้นขาลงนะครับขาขึ้นขาลงมวยก็ได้
แมนครับมวย มันบ่คือกัน
มันก็มีขาขึ้นขาลง คู่นี้กับผมกับบอกล้าฟันธงเท่าใดแล้วก็ก็ สภาพพอๆกัน
ถ้าเป็นไก่นะภาษาไก่ก็ช่วงประมาณทายขน <laughs> ช่วงประมาณทายขนทั้งคู่
<laughs> ช่วงท้ายคน
บ่ค่อยสดทั้งคู่
เอ อ
แต่ว่าก็มักไปที่ ยากคู่นี้
มักคู่เราเราให้ไล่แบบว่าที่เด็ดเลยที่เด็ดเลยที่เด็ดบอกท่านผู้ชมหน่อยว่าที่เด็ดในรายการเลย
ที่เด็ดในรายการเลย
เด็ดดวงฟันธงได้เลย มวยเงินเดือนบางที
โอ้ จักสิให้ผู้ใดแล้วมันมันสูสีหมดเด้มวย
ส่วนส่วนตัวผมมักช่อฟ้าผมมักช่อฟ้า
มักคือกัน
มักช่อฟ้าที่เด็ดช่อฟ้าเลยช่อฟ้า ชอบที่สุดช่อฟ้าแล้วก็ลองลงมาก็เป็นตะเภาแก้วตะเภาแก้วคิดว่าความสดความใหญ่นี่ บทแสงมานี่อยู่สองสองคู่ชูชื่นอ่า คู่คู่ละพันวันละคู่เท่านี้ไหม
ผมมัก ผมมักช่อฟ้า
อืม
มักแบ็คแมนนายแบ็คแมน
มักช่อฟ้ามักแบทแมนเอาแสดงว่าที่เด็ดกับแมนช่อฟ้าเนาะ
ครับ
ก็ฝากติดตามนะครับเรื่องวันที่ยี่สิบหกกะ รอติดตามเบิ่งว่าเป็นยังไงธงสิหักบ่
ไม่
อ่าเซียนโจ้
เซนเจอร์
<laughs> เซียโจ้สายเปย์ เอาจังไดก็ฝากติดตามนะครับคอนเทนต์นี้แล้วก็ฝากติดตามช่องบุญศรีเดชากร Official แล้วก็ช่องใหม่ของน้อง JOE PRASERTSAP ครับ
ครับผม
ว่าสิมีเกี่ยวกับรายการมวยแล้วก็วิเคราะห์วิจารณ์มวยแต่ว่าบางเทื่ออาจสิบ่ได้ลงคลิปที่เป็นมวยที่มันดังๆหลายบางเทื่อก็ถูกลิขสิทธิ์ครับถูกลิขสิทธิ์ถูกหยัง
ถ้าขนาดนั้นคลิปเจ้าของตีมวยออกมายังถึง
แม่นแม่นคลิปของซกมวยลงก็บ่ได้เพราะเขาลงไปแล้วมันก็เป็นลิขสิทธิ์เขาจังซี่ล่ะครับ
เขาลงไปก่อนครับ เขา
ก็เลยบางเทื่อก็เลยอ่า
ลบทิ้งเลย
เอาคอนเทนต์ดีๆเอาคอนเทนต์ม่วนๆนี่บางเทื่อก็ อยากอยากอยากเอามาให้เบิ่งแต่ว่ามันเบิ่งบ่ได้ก็เลยเบิ่งพวกผมน่ะหน้าตาขี้ร้ายขี้ร้ายไปซะก่อนนะครับ จังได๋ก็ฝากติดตามนะครับฝากติดตามช่องแล้วก็ มีสองช่องคือช่องบุญศรีเดชากร Official แล้วก็ช่อง JOE PRASERTSAP ครับ
ครับ
ในในช่วงนี้ก็ รักดูแลสุขภาพครับบ้านเฮาก็ได้โควิดก็กำลังอยู่อยู่ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงรวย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 นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ผมสองคนก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ